โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมรายการวันนี้ผมภูมิจะเพจ AraFamily นะครับก็สำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม SoulLand Magic นะครับหรือว่าถังซานภาคหนึ่งเซิร์ฟเวอร์ใหม่นั่นเองนะครับเนาะแต่ว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยขอย้ำนะครับว่าเป็นเซิร์ฟเถื่อนนะครับไม่ใช่เซิร์ฟแท้เนาะแล้วก็ผู้ให้บริการเนี่ยเป็นจากประเทศเวียดนามเหมือนกับเซิร์ฟแท้รอบก่อนเลยนั่นแหละนะครับเนาะแล้วก็ตัวของคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึงในส่วนตัวของสายฟรีนะครับเล่นยังไงให้ทีมเก่งๆตัวโหดๆค่าพลังเยอะๆนั่นเองนะครับนะต้องขอย้ำก่อนอีกรอบนึงนะว่า trick นี้เนี่ยมันอาจจะต้องใช้เวลานะครับไม่ใช่ว่าเราจะแบบว่าอยากเก่งวันนี้ก็เก่งวันนี้ได้เพราะว่าเราคือสายฟรีถูกไหมมันจะมี trick ที่แม้แต่สายเติมเนี่ยก็ยังต้องใช้นะครับเพราะว่าหลายๆคนก็คงจะรู้แล้วเนาะว่าเกมเซิร์ฟเนี้ยมันเคยเปิดมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ไหมครับแล้วก็เราก็เคยไปเล่นเซิร์ฟจีนมาแล้วแล้วเกมเนี้ยมันจะมีตู้วนใช่ไหมพอมันมีตู้วนเนี่ยเรารู้แล้ว step ของตู้วนมันเป็นยังไงตัวละครตัวไหนเก่งที่สุดในเกมเราไปดูมาหมดแล้วนะครับว่าเซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ยังเล่นตัวอะไรอยู่หลักๆมีอะไรบ้างมีมู่ไป มีหอกสมุทรนะครับมีอาหยินนะมีตัวของมุกม่วงใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวของจูจูชิงใช่ไหมหลักๆห้าตัวนี้คือ โอ พี สุดแล้วในเกมในปัจจุบันของเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับเนาะแล้วก็จะมีตัวประปรายอย่างเช่นตัวของ เสี่ยวเปิงหรือว่าองค์ชายสี่ใช่ไหมครับแล้วก็มีพวกปูกระดูกหรือว่าโหลเกาไอไอตัวปูกระดูกใช่ไหมนะครับหรือว่าไอตัวกูโถอ่า แล้วก็มีตัวของนิ่งหลงหลงร่างเทพสองบ้างอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็มีตัวของไอตัว วานล้านปีร่างคนใช่ไหมแล้วก็จะมีตัวผู้อาวุโสเจ็ดร่างเทพสองอะไรประมาณนี้ซึ่งมันก็มีแค่ไม่กี่ตัวแต่ส่วนใหญ่จะใช้ห้าตัวแรกที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเรารู้อยู่แล้วว่าเฮ้ยตัวละคร damage ที่เก่งที่สุดคือหอกสมุทรตัวละคร support ที่เก่งที่สุดคืออาหยินแม่ถังซานใช่ไหมตัวละครแท้งที่เก่งที่สุดตั้งแต่ต้นเกมยัน late game ปัจจุบันตอนนี้เซิร์ฟจีนเปิดมาสองปีแม่ก็ยังใช้ก็คือมู่ไปใช่ไหมแล้วก็ตัวละครที่เป็น support damage อะไรอย่างเงี้ยก็คือจูจูชิงแล้วก็ตัวของไข่มุกม่วงใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรารู้อย่างนี้แล้วเนี่ยสิ่งที่สายฟรีต้องทำจริงๆนะครับคือดองใบกาชาดองเพชร ดองขนาดไหนนะครับต้องบอกก่อนว่ามันจะมีกิจกรรมที่ถ้าเราเลเวลสามสิบห้าใช่ไหม แล้วมันจะมีอ่าแพ็กเกจซื้อวงแหวนหมื่นปีใช่ไหมครับแพ็กเกจซื้อกระดูกวิญญาณแพ็กเกจซื้ออ่า item ระดับสีส้มใช่ไหมมันจะมีตัวของวงแหวนวิญญาณ หกพัน เพชรใช่ไหมตัวของกระดูกวิญญาณเนี่ยนะครับ แปดพัน เพชรแล้วก็ตัวของอ่าตัวของอุปกรณ์ระดับสีส้มเนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรใช่ไหมซึ่งหลายๆคนเนี่ยเลือกที่จะไปซื้อในส่วนตัวของกระดูกวิญญาณซึ่งถามว่าดีไหมดีครับแต่มันเป็นกระดูกวิญญาณสายแท้งใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเอามาให้สายแท้งแล้วก็ ให้แบกด่านเราใช่ไหม แต่ต้องบอกก่อนนะครับว่าการแบกด่านในช่วงต้นเกมเนี่ยถามว่ามันดีไหมมันก็ดีครับแต่ว่าถ้าเป็นสายฟรีจริงๆเนี่ยคือไม่ต้องซื้อทั้งสามแพ็คนี้ปล่อยไปตามเวรตามกรรมครับเทคนิคนี้เนี่ยผมไม่ได้พูดเองหรือว่าคิดเองหรือว่าอะไรด้วยนะซึ่งในส่วนตัวของคนที่เขาเล่นเซิร์ฟเวอร์แรกๆเนี่ยนะครับแล้วเขาก็เพิ่งมาแชร์ข้อมูลนะครับเนาะซึ่งค่าพลังเขาเนี่ยประมาณ สองพัน ล้านนะครับ เขามาแชร์ว่าในส่วนตัวของการเล่นเนี่ยถามว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับหลักๆคือดองของ ดองใบกาชาดองเพชรเล่นกิจกรรมแล้วรอแค่ตู้เดียวเท่านั้นครับคือตู้หอกสมุทรเท่านั้นเลยคือตู้นี้ ตู้นี้คือตู้ที่ดีที่สุดในเกมเพราะว่าที่ผมพูดไปเนาะอาหยินใช่ไหมไต้มู่ไป หอกหอกสมุทรครับสามตัวนี้คือตัวละครที่ผมพูดมาแล้วว่าเก่งที่สุดในเกมใช่ไหมแล้วตู้นี้มันจะมาในประมาณเดือนครึ่งของเซิร์ฟเวอร์เปิดเพราะฉะนั้นตู้นี้ก็คือเป็นตู้ที่เปิดได้ตัวไหนคือคุ้มครับเพราะว่ามันเป็นตู้ rate ที่ โอ พี จัดแล้วเขาจะเก็บของนะครับมาเปิดตู้นี้อย่างเดียวเลยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของใบกาชาเพชรหรือว่าอะไรก็ตามเนี่ยเราจะเล่นกิจกรรมเอาโค้ดแล้วก็ดองของนะครับแล้วก็เล่นค่ายเนี่ยเลือกค่ายที่ชนะถามว่าทำไมถึงต้องเลือกค่ายที่มันชนะนะครับเพราะว่าถ้าเราไปเล่นค่ายที่แพ้เนี่ยเราจะได้เพชรน้อยมากแต่ถ้าแต่ถ้าเราไปเล่นค่ายที่มันชนะนะครับแล้วเขาดันค่าไอตัวของแต้มค่ายเนี่ยยิ่งสูงเนี่ยตอนจบในส่วนของรายสัปดาห์เนี่ยเราจะได้เพชรเยอะมากๆเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาเลยเล่นค่ายที่มันชนะอะไรประมาณนี้เนาะแล้วพอคราวนี้เนี่ยเราเก็บเพชรเก็บอะไรเสร็จใช่ไหมครับเราจะไปเล่นในส่วนของกิจกรรมตรงนี้ซึ่งกิจกรรมตัวนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมเก้าช่องนะครับเป็นกิจกรรมที่จะสาอ่าเป็นกิจกรรมที่จะหาในส่วนของใบกาชาสีทองนะครับหรือว่าใบกาชาสีเงินเนี่ยได้ดีที่สุดเทคนิคของเราก็คือเราจะดองเพชรมานะครับประมาณ สี่หมื่น แบบของผมเนี่ยนะครับ เราจะไม่เอาตาเทพไม่เอาอะไรทั้งนั้นเพราะว่าตัวของหอกสมุทรเนี่ยไม่จำเป็นต้องมีร่างเทพก็ได้นะครับเนาะเราจะดองเพชรเนี่ยเยอะๆเลยแล้วทำอะไรครับเราจะสุ่มหนึ่งครั้งแล้วกด reset สุ่มหนึ่งครั้งแล้วกด reset สังเกตว่ามันจะเสียประมาณสิบเพชรในการ reset เพราะฉะนั้นการกดหนึ่งครั้งเราจะเสียหนึ่งร้อยเพชรแล้วก็ reset สิบเพชรเพราะฉะนั้นหนึ่งครั้งเราจะเสียเพชรประมาณหนึ่งร้อยสิบเพชรซึ่งทุกครั้งที่เราเสียเพชรเนี่ยเราจะได้เพชรกลับคืนมาด้วยจากแต้มเพราะฉะนั้นเราจะทำอย่างนี้วนไปเรื่อยๆกดหนึ่งครั้ง reset หนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้ง reset หนึ่งครั้งกดหนึ่งครั้ง reset หนึ่งครั้งซึ่งของทั้งหมดในนี้ครับเป็นอะไรที่คุ้มมากมีโอกาสได้ตาเทพอุปกรณ์ระดับสีแดงใช่ไหมอุปกรณ์ไอเนี่ยมันเป็นอาวุธลับใช่ไหมมีโอกาสได้ไอตัวนี้ครับราคา สองพัน เพชรเนี่ยในราคาตัวของหนึ่งร้อยเพชรอ่ะคิดดูดินะครับมีโอกาสได้ในส่วนตัวของใบกาชาสีเงินเนี่ยเทียบกับราคาเพชรก็ประมาณสามร้อยเพชรเพราะฉะนั้นเราก็คุ้มของทั้งหมดนี่คือคุ้มมากๆแล้วของที่จะได้บ่อยที่สุดคือตัวนี้ครับ หีบหยกระดับสีส้มซึ่งเปิดมาแล้วเนี่ยโอกาสที่จะได้หยกระดับแปดระดับเจ็ดเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วมันจะบวกค่าพลังให้เราเยอะมากๆส่วนใหญ่เขาจะรีหากันอยู่กิจกรรมนี้ครับรีหนึ่งครั้งนะครับกดรีหนึ่งครั้งกดรีหนึ่งครั้งไปอย่างนี้เรื่อยๆแล้วใบกาชาน่ะแม่งจะได้มาโคตรเยอะครับเราจะเก็บใบกาชาจากกิจกรรมนี้อย่างเดียวแล้วเอาไปเปิดในส่วนของตู้กาชาตู้นี้แล้วพอเราเปิดให้มันสุดเท่าที่จะสุดได้ครับสังเกตว่าใบกาชาของผมเนี่ยใบกาชาเนี่ยหนึ่งร้อยใบเท่ากับเจ็ดร้อยครั้งใช่ไหมอันเนี้ยสองร้อยเพราะฉะนั้นรวมๆกันแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยครั้งผมยังได้หอกสมุทรแค่ไม่กี่ตัวเองเพราะฉะนั้นเราต้องดองทุกอย่างที่มีครับแล้วเอาไปลงกับตู้นี้แล้วถ้าทำให้ได้เนี่ยเอาหอกสมุทรเนี่ยให้เป็นประมาณหกดาวทองก็คือประมาณสามสิบหกดาวนะครับถ้ามันตันเมื่อไหร่เนี่ย วันนั้นแหละนะครับคือวันที่เราจะเล่นด่านจริงๆจังๆเพราะฉะนั้นสายฟรีเนี่ยแนะนำว่าทำวิธีนี้ดีที่สุดนะครับเนาะแม้แต่สายเติมก็ยังทำเลยนะครับเนาะแล้วก็เทคนิคนี้เนี่ยสังเกตเนาะว่ามันจะคล้ายๆกับ One Punch Man ที่เป็นเกมไอตัว Turn Based ใช่ไหมที่เราจะดองใบกาชาสีดำดองใบกาชาเนี่ยเพื่อเปิดในส่วนตัวของตู้ Rate Up ยู อาร์ ใช่ไหมครับเกมนี้ก็เหมือนกันแต่ว่าแค่เกมเนี้ยตัวละครเก่งที่สุดในเกมเนี่ยมันคือตัวหอกสมุทรนั่นเองเข้าใจไหมไต้มูไปอาหยินอย่างเงี้ยสามตัวเนี้ยมันคือเก่งที่สุดแล้วแล้วก็รีวิวจากคนที่พลัง สองพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับนะเขาบอกเลยว่าหอกสมุทรเก่งที่สุดในเกมแล้วในเซิร์ฟจีนเหมือนกันผมไปดูมาแล้วนะครับเซิร์ฟจีนก็คือหอกสมุทรมู่ไปอาหยินอาไข่มุกม่วงแล้วก็ตัวของจูจูชิงเนี่ยก็เล่นกันอยู่แค่นี้จริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยทีมเนี้ยตู้เนี้ยคือตู้ที่เราจะเปิดจริงๆและหลายคนอาจจะไปรอตู้วันที่สองใช่ไหมตู้วันที่สองเนี่ยจะเป็นตู้ถังซานถูกไหมครับมันจะมีถังซานมีตัวของถังห้าวแล้วก็ถังเฉินสามตัวเนี้ยเก่งที่สุดก็คือถังซานซึ่งเล่นได้จริงๆนะครับนะเก่งเหมือนกัน ตู้วันที่เจ็ดของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย ถ้าเป็นเซิร์ฟเก่าเนี่ยนะครับมันจะเป็นตู้ของอ่าตัวของปักเป้าใช่ไหมครับตัวของหอกอสรพิษแล้วก็ตู้ของอ่าตัวของผีปีตงใช่ไหมซึ่งตัวละครตัวเดียวที่เล่นได้ก็คือในส่วนตัวของปักเป้าใช่ไหมครับแต่เซิร์ฟเวอร์จีนเนี่ยเหมือนเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่ผมไม่แน่ใจว่าเซิร์ฟเวอร์เราเนี่ยจะเป็นเหมือนกันหรือเปล่าเจ็ดวันแรกของเซิร์ฟเวอร์เนี่ยเขาจะไม่เอาตู้ปักเป้ามาแล้วแต่เขาจะเปลี่ยนเป็นตู้ของอาหยินหรือก็คือแม่ถังซานนะครับเนี่ยตัวนี้นะ ซึ่งในตู้นี้จะมีอาหยินนะครับมีตัวของเสี่ยวอู่มีตัวของอ่าถังเทียนนะผู้อาวุโสสองเนี่ย ซึ่งเล่นได้ตัวเดียวครับก็คือแม่ถังซานก็คืออาหยิน เพราะฉะนั้นเนี่ยตู้หลายๆตู้เนี่ยมันจะมีตัวเดียวที่เล่นได้แต่ว่าตู้นี้เป็นตู้ rate up ที่ โอ พี มากครับ โอ พี แบบเล่นได้ทุกตัวละครและมันเก่งเว่อร์ๆเลยนี่แหละเหตุผลที่เขาเลยมาเปิดตู้นี้กันซึ่งตู้นี้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่งมั้งถึงจะเข้านี่แหละครับคือเวลาที่เราจะดองของเพราะฉะนั้นเพื่อนๆจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้และหลายคนก็ถามผมมาว่าทำไมผมไม่ใช้ของทำไมผมไม่เปิดกาชาทำไมผมไม่ดันพลังครับมันจะไม่เก่งนะดันวงแหวนไหมอะไรประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งส่วนตัวผมเนี่ยไม่ได้ซีเรียสเรื่องนั้นครับส่วนตัวผมซีเรียสเรื่องเก็บใบกาชาเก็บเพชรเพื่อมาเล่นกิจกรรมไอตัวของ กิจกรรมเก้าช่องเพื่อเก็บใบกาชาเพื่อเก็บไอตัวหินหยกอันนี้เอาไว้เล่นอีกทีนึงซึ่งผมเนี่ยจะไปเปิดทีเดียวเนี่ยนะครับนะตอนที่ตู้นี้มาแล้วก็คนที่เขาพลัง สองพัน ล้านเนี่ยนะครับนะในเซิร์ฟเก่าที่เขาเป็นสุลต่านจริงๆเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าเปิดตู้นี้ได้นะครับนะแล้วเราหอกสมุดไปไกลกว่าคนอื่นนะครับหอกสมุดเราตันกว่าคนอื่นเนี่ย ตัวนี้แหละจะทำให้เราเนี่ยแบกทีมจริงๆแล้วเราจะไปได้ไกลกว่าคนอื่นเพราะว่าอย่างที่บอกครับไปทำตัวอื่นๆเนี่ยนะครับอาจจะเป็นปักเป้าหรือซ้ำนะถ้าเพื่อนๆทำปักเป้าแล้วของเพื่อนๆไม่เยอะหรือว่าเงินเพื่อนๆเนี่ยไม่ถึงจริงๆเนี่ยใน late game เนี่ยเมื่อเจอไอตัวหอกหอกหอกสมุดเนี่ย โอ้เละเทะครับเพราะว่าปักเป้าเนี่ยมันจะเก่งก็จริงแหละนะครับนะแต่ถ้าจะเทียบกันเนี่ยหอกสมุดเนี่ย damage late game มัน end game กว่าจริงๆ damage มันเวอร์วังอลังการมากๆเพราะว่าอัตรา critical damage เนี่ย critical มันโอ้โหใส่ทีเนี่ยเป็นแบบร้อยล้านพันล้านนะครับมัน damage เวอร์เกินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ย คือตัว end game ของจริงแต่ว่าปักเป้าเนี่ยก็เล่นได้เหมือนกันนะครับใครอยากปั้นปักเป้าเนี่ยซัดเลยก็ได้เพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าแล้วแต่เพื่อนๆนะเงินเพื่อนๆนะใบกาชาเพื่อนๆเพชรเพื่อนๆถ้าปั้นก่อนอย่างที่บอกเก่งก่อนนะครับแต่อย่างที่บอกเกมนี้จำไว้ครับคำผมของมันคือเติมก่อนเก่งก่อนแต่ว่าเติมทีหลังเก่งกว่าเปิดกาชาเหมือนกันครับตู้นี้คือเปิดทีหลังเนี่ยเก่งกว่าแน่นอนถ้าถ้าสายเติมเขาไม่มีใบกาชาพอที่จะเปิดตู้นี้เนี่ยแล้วเรามีประมาณแบบเป็นพันสองพันใบอ่ะแล้วเราใส่ทีเดียวอ่ะเราดองมาประมาณเดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราใส่ตู้นี้ตู้เดียวเลยครับแบบตูมเดียวเนี่ยนะครับทีเดียวเนี่ยถ้าตัวขอหอกสมุดเราไปได้ไกลมากๆนะบอกได้เลยว่าสบายครับใช้คำว่าสบายได้เลยเพราะว่าตัวเนี้ยแม่งซอยทีเนี่ยครึ่งหลอดครึ่งหลอดครึ่งหลอดนะครับแล้วมันตีไม่มิดด้วยแล้วมันมี skill แบบควบคู่กับไอ้สามตัวเนี้ยมาพร้อมกันเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยคือสุดยอดที่สุดแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็จะเล่นเทคนิคนี้เหมือนกันอันนี้คือผมเอามาแชร์ให้เลยนะหลายๆคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันทำได้จริงหรอนะครับกล้าทำหรออันที่จริงเนี่ยผมจะทำเทคนิคนี้เลยแล้วก็หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่อยากแชร์เทคนิคนี้นะครับแต่ว่าพวกสุลต่านหรือว่าคนที่เขาเคยเล่นเซิร์ฟเวอร์แรกมาแล้วและเขาแบบเก่งมากๆหรือว่าคนที่เคยเล่นเซิร์ฟจีนเนี่ยเขาจะใช้เทคนิคนี้กันหมดเลยเพราะว่าพอเรามาเปิดหอกสมุดทีเดียวเนี่ยแล้วเราดันด่านนะครับนะดันด่านวงแหวนดันด่านธรรมดาเนี่ยมันแป๊บเดียวผ่านแป๊บเดียวผ่านแป๊บเดียวผ่านไปเลยเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกครับปั้นตัวนี้คือสุดที่สุดแล้วเทคนิคนี้คือกล้าแชร์นะเพราะว่ามันเป็นอะไรที่อย่างที่บอกเนาะว่าใครจะทำตามหรือไม่ทำตามก็ได้เพราะว่าถ้าใครรีบอย่างเงี้ย โหผมต้องรออีกตั้งเดือนครึ่งกูไม่รอหรอกอะไรประมาณนี้มันก็จะมีคนแบบแบบนี้เหมือนกันเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยผมก็เป็นแบบนั้นครับแต่ก่อนผมเป็นคนที่แบบว่ายังไงเนี่ยตู้ใหม่มาผมก็ต้องเปิดเพราะว่าผมต้องทำคลิปอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเปิดเอาเปิดเอาเปิดเอาอะไรประมาณนั้นแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยอย่างที่บอกเนาะว่าผมเล่นมาแล้วผมเคยเล่นมาแล้วแล้วผมก็แบบศึกษาจากคนที่เขาเล่นในปัจจุบันทั้งเซิร์ฟจีนแล้วก็ทั้งเซิร์ฟแบบว่าไทยที่แบบปิดไปแล้วอะไรประมาณนี้ใช่ไหมเขาก็มาแชร์เทคนิคกันประมาณนี้แล้วก็อย่างที่บอกครับมันเป็นเทคนิคที่ใช้ได้จริง นะเพราะว่าเขาก็ทำมาแล้วแล้วก็เล่น end game เนี่ยก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้มันคือ end game อ่ะไม่รู้จะไปเปิดตู้ไหนอ่ะเข้าใจไหมตู้นี้มันคือที่สุดแล้วของที่สุดแล้วเข้าใจไหมครับนะเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะว่าถ้าตู้นี้มันสุดเราก็ไม่รู้จะปั้นตู้ไหนอีกเข้าใจไหมนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันแล้วก็เทคนิคนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าถ้าใจถึงก็นั่งรอครับประมาณเดือนครึ่งแต่ถ้าใจไม่ถึงเนี่ยก็แล้วแต่เลยนะครับเนาะเพราะว่าสมัยก่อนเนี่ยผมก็ใจไม่ถึงแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็เป็นยูทูบเบอร์ใช่ไหมครับผมอาจจะมานั่งเปิดกาชาให้เพื่อนๆดูสักตู้สองตู้ก็ได้อะไรประมาณนี้แต่ว่าอย่างที่บอกนะว่าส่วนตัวผมเนี่ยก็อยากดองของไว้ดองใบกาชาดองเพชรอะไรอย่างนี้ไว้นะครับเพราะว่าไม่ได้ค่อยอยากจะแบบว่าไปนั่งซัดทีเดียวอะไรประมาณนี้เนาะก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆก็ลองเอาไปพิจารณาดูเองนะครับว่าเพื่อนๆเนี่ย มีแผนที่จะแบบว่านั่งเล่นเกมแบบไหนอยากดองรอให้เทพไหมหรือว่าอยากเทพตอนนี้เลยถ้าสายฟรีอยากเทพตอนนี้นะครับนะไปซื้อกระดูกวิญญาณราคา แปดพัน เพชรนะครับแล้วก็ไปลงด่านจนถึงด่านสิบสองด่านสิบสองปุ๊บเนี่ยเอาเงินประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน เพชรเนี่ยมาซื้ออุปกรณ์ระดับสีส้มนะครับแล้วก็ไปดันด่านต่อได้เรื่อยๆเลยนะ step นี้จะใช้ได้ยาวๆนะครับแล้วก็แต่สุดท้ายเนี่ยเราจะไปตันอยู่ดีนะเพราะฉะนั้นเก็บเพชรไว้เนี่ยประมาณ สองหมื่น เพชรเนี่ยผมว่า รอแบบเปิดกิจกรรมตัวของอ่าตัวอันนี้ดีกว่าครับกิจกรรมเก้า เก้าช่องดีกว่าเพราะอย่างที่บอกนะว่าถ้าเราซื้อกระดูกวิญญาณ แปดพัน เพชรใช่ไหมซื้ออ่าตัวของอุปกรณ์ประมาณ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เพชรใช่ไหมรวมกันประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน เพชรอ่ะเราเอามาเล่นกิจกรรมเนี้ยของคุ้มกว่าเยอะครับผมบอกเลยนะหลักๆจากประมาณนี้แล้วกันเพื่อนๆจะแบบว่า อ่า เชื่อผมแล้วทำตามหรือว่าเพื่อนๆจะมีเทคนิคในการเล่นยังไงเนี่ยก็สุดแล้วแต่เพื่อนๆอันนี้คือผมเอามาแชร์เป็นทริคเพื่อให้เพื่อนๆแบบว่ามีอ่าแบบว่ามีทางเลือกในการปั้นตัวแล้วกันเพราะว่าบางคนเนี่ย ก็ซีเรียสในการเล่นด่านเร็วก็ไม่เป็นไรครับนะเราสามารถดันด่านเร็วได้ไม่ต้องไปแคร์คนนะครับนะถ้าเราดันด่านไปเร็วได้เราได้ top เซิร์ฟเราก็ไปเล่นในส่วนตัวของค่ายเราก็เอาแต้มค่ายเนี่ยไปแลกใบกาชามันก็มีเทคนิคแบบนี้เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องไปซีเรียสว่าเฮ้ยเราอยากเล่นแบบดองของหรือไม่ดองของอะไรประมาณนี้แต่อย่างที่บอกถ้าเป็นสายฟรีอ่ะ มันไม่สามารถชนะสายเติมได้ครับเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ดองของดีกว่าแล้วกันนะก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกันส่วนตัวผมเนี่ยก็จะเล่นประมาณสองตัวแล้วก็เล่นเก็บของเก็บอะไรไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเซิร์ฟนี้คือเซิร์ฟเถื่อนนะครับไม่ใช่เซิร์ฟแท้ปัจจุบันเขาแจกโค้ดมาแล้วประมาณสามโค้ดรวมกับโค้ดที่เขาแจกมาเป็น pre-register หรือว่าลงทะเบียนล่วงหน้าอีกหนึ่งโค้ดเป็นสี่ใช่ไหมแล้วก็จะมีโค้ดที่ได้แฟนตัวยงเนี่ยอีกหนึ่งโค้ดรวมกันเป็นห้าโค้ดซึ่งล่าสุดตอนนี้นะครับนะตอนนี้เนี่ยประมาณห้าทุ่มเนี่ยเซิร์ฟเวอร์มันเด้งมันค้างเผลอๆเขาแจกอีกโค้ดหนึ่งด้วยซ้ำแล้วเขาแจกทีละอ่าเขาแจกต่อครั้งเนี่ยเขาแจกพวกใบกาชาสีทองแจกตัวเพชร diamond เนี่ยนะครับ สองพันแปดร้อยแปดสิบแปด เพชรอย่างเงี้ยเราก็ดองจากการได้โค้ดเนี่ยดองไปเรื่อยๆได้ดองไปเรื่อยๆเพราะว่าเซิร์ฟแท้นะ เซิร์ฟก่อนหน้านี้เขาไม่ค่อยแจกโค้ดเรายังดองเพชรได้ได้เป็นประมาณ สี่หมื่น หกหมื่น เพชรใช่ไหมกว่าจะถึงกิจกรรมอ่ะแต่ถ้าเซิร์ฟเนี้ยเขาแจกของเยอะแจกของเยอะแจกของเยอะเราก็นั่งเก็บแค่โค้ดอ่ะเก็บโค้ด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 ไปเรื่อยๆพอถึงตู้หอกสมุดอ่ะตูมทีเดียวเนี่ยตัวเราก็เก่งเลยครับแล้วเราค่อยเล่นตอนนั้นอีกทีหนึ่งก็ได้พูดง่ายๆคือตอนเนี้ยดูคนอื่นเล่นไปก่อนส่วนตัวผมเนี่ยก็ดูคนอื่นเล่นนะหลายๆคนเนี่ยผมก็ไปนั่งดูแบบคนอื่นเล่นบ้างอะไรประมาณนี้นะเพราะฉะนั้นก็อันนี้คือเทคนิคที่ผมคิดจะทำนะฮะแล้วผมก็มาแชร์เลยด้วยเออเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมแบบไม่เล่นหรือว่าไม่อะไรหลายๆคนก็จะถามว่าทำไมผมไม่เล่นทำไมผมไม่ดันพลังเก็บแต่เพชรเก็บแต่ใบกาชาเอาไปทำไมนะครับก็เลยเอามาแชร์ trick ให้เพื่อนๆดูเลยว่าผมเนี่ยแหละจะใช้วิธีนี้อะไรประมาณนี้นะครับก็หลักๆจากประมาณนี้แล้วกันใครจะทำตามหรือไม่ทำตามเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะผมแค่เอามาแชร์เพื่อเป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งและกันก็หลักๆจากประมาณนี้สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์ด้วยกันเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอจบในเพียงเท่านี้กันครับสวัสดีครับ